แถมได้เล่นในโรงภาพยนตร์อีกด้วย
นี่เราได้เป็นคนแรกของโลกเลยหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องอย่างเป็นทางการผมว่าอย่างนั้นเลยทีเดียว
ด้านนี้แทบอยากอยากโอ้ยอยากจะเล่นด้วย
ใช่แล้วครับ
อยากจะลงไปเล่นเองอะ
เอาละตอนนี้เป็นฉากเหตุการณ์ช่วงหนึ่งนะครับฉากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะได้เคยเห็นใน trailer กันไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาใช้ในการโปรโมทเกมก็คือ
ค่ะ
Drake เนี่ยอยู่ในเมืองเมืองนึงนะครับ แล้วก็ต้องเหมือนกับตามล่าอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเริ่มต้นๆนะครับ ผมไม่ไกลจากช่วงเริ่มนะครับ
ใช่แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าอย่างฉากนี้เนี่ย สิ่งที่ชอบอย่างหนึงก็คือ เวลาที่เขาวิ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อเราเคยเห็นเกมที่เล่นเนี่ย เอาล่ะ
เอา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 เหตุการณ์นี้เอาเอาเอาใจเย็นครับผมใจเย็นครับ
เอาล่ะ โอ้โห
ให้เวลาปรับครับ
เอ้าจอดำ
อ้าว
เออ
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงตบมือนี่คืออะไรครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือดีใจที่เขาได้เล่นเป็นคนแรก
เหลือเหลืออะไร
แล้วก็ตายเป็นคนแรกด้วย เออ
เอาต่อต่อต่อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อะโอเค แหมเล่นเกมแรกๆ
อ่าเดี๋ยวผมบอกกด O นะครับ กด O เป็นการเข้ากันบังนะครับผม อ่า
ค่ะ
เข้ากันบังหลบดีๆนะครับผม
กดอคือหลบหลบนะคะ
คือแกเข้าใจว่าทำไมเขาถึงมาจัดที่โรงหนัง เพราะว่าภาพคือเหมือนแบบเหมือนหนังเลยค่ะพี่
เต็มอิ่มใช่ไหมฮะเต็มอิ่มเลยทีเดียวนี่ต้อง
ใช่ค่ะรู้สึก
ต้องบอก
สุดยอด
ตื่นเต้น
ใช่
ต้องบอกนะที่แบบโผล่แบบเฮเฮเข้าไปโอ้
คือ โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลงว่าอายโยโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นทุกท่าน
โอ้ยตอนนี้ แหม เดี๋ยวก่อนที่ไปโหเฮเขาเนี่ย อย่าให้เห็นนะกลับไปเล่นที่บ้านแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็ตายเหมือนเขาแบบเนี้ย
เออ นั่นนะสิ อ่าเดี๋ยวให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่าอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งตั้งสมาธิดีๆครับผม
เออ
เน้นหลบเป็นหลักนะฮะ หลบเป็นหลักนะครับ
เราเข้าใจนะ
ใจเย็นฮะหลบ
หัวแตก
คือแบบว่า
ก่อนหลบก่อน
แล้วค่ะพี่หัวแตกแล้ว
แต่ว่าอาจจะต้องตื่นเต้น
จริงๆต้องบอกว่าคือทีมงานเรานะฮะก็โหดร้ายนิดนึงเราปรับความยากเป็น crushing ให้นะครับกะเอาให้ตายกันเลยทีเดียว
คือเป็นระดับ hard เหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับผมล้อเล่น
ระดับยากสุดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นครับผม แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ Drake เนี่ยโดนตามล่าแบบโหดจริง ถ้าเราสังเกตเนี่ยจะมีทั้งแบบทั้งคนทั้งระเบิดทั้งอะไรมาเต็มกันมากๆใช่คือต้องบอกเลยว่าไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าล่าคนคนเดียวทำไมต้องมาทั้งกรมขนาดนี้นะฮะโหดมากๆ
อ๋อ โอ้โหรถถงรถถังมากัน เยอะไปหมด พระเอกเราเก่งไงคะ
โอ้ยพี่พี่โอ้โห
โอ้ย
โหดจริงๆค่ะ
นี่ผมรู้สึกว่าพี่สมิติเวชเริ่มปรับเข้าที่ได้แล้ว
อ่าเริ่มเริ่มแล้วฮะเริ่มได้แล้วครับผม
เริ่มจะเข้าที่แล้วแหมเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งมาเล่นเนาะ
ท่ากระโดดเขาน่ารักมากเลยนะเมื่อกี้
พี่จับหัวมันค่ะพี่ วิ่งไปเลยค่ะพี่วิ่งวิ่ง
จับจับหัวใครครับ
แล้วเล่นให้ทุกคนดู
จับเลยพี่
เอารถรถฮะใจเย็นเย็นใจเย็นครับผมหลบหลบหลบก่อนนะครับ
แบบเนี้ย
อย่าลืมนะครับว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าโดนตามล่าแบบจากทั่วทุกทิศทางเลยนะครับ
โอ้โห ใช่แล้ว
นี่ผมเห็นทางซ้ายว่างนะครับทางซ้ายว่างไปได้ไหมครับอ่าผลท่ากระโดดเขาน่ารักมากจริงๆเนี่ยกระกระโดดหลบตามบังเกอร์ได้นะครับ
ฮึบ
ตอนนี้จอขาวจอขาวนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่สีตกนะครับ แต่เป็นสภาวะ
คือเลื่อนรอบน้อย
ใช่ครับ เวลาตัวเอกนะครับนาธาน Drake โดนโดนโจมตีมากๆเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับเลือดเริ่มน้อยก็จอก็จะเป็นขาวดำนะครับ
นี่พี่เล่นใช้ได้เลยนะคะเนี่ย เวลาจริงจังกัดปากนี่ถือใช้ได้
อ่า เริ่มเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ เริ่มเข้าที่แล้ว
โอ้โห คือเห็นใจพี่เขานะนอกจากจะต้องเล่นโชว์ให้ทุกคนยังก็ตื่นเต้นแล้ว
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
น้องมันแก้วยังไปให้กำลังใจอยู่ข้างๆอีกมืออาจจะสั่นได้
ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันแกวให้กำลังใจหรือว่าทำลายสมาธิ เป็นผมอาจจะเขวๆอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
โอ้โหจะต้องบอกว่าภาพนี่
สวยมากๆนะครับสวยมากๆแล้ว
สมจริงนะ ยิงกันทีสังกะสีพุนเลยนะ
ใช่แล้วการเล่นในโรงภาพยนตร์มันอลังการด้วยโอ้โหดินไฟและ perfect มากครับผม
โอ้โหนี่ค่ะ
โอ้ย
เอาเมย์ฮะเมย์อยู่ไหนครับผมเมย์
อยู่นี่ค่ะ
เอาใจเย็นๆนะครับผมไอ้โอ
โอ้
โอ้้ยเก่ง
ย
ย
เก่งแล้วค่ะแค่นี้ก็เก่งแล้ว
มองไม่ออกโหต้องบอกว่ายากจอมันใหญ่ไม่คุ้นไม่คุ้นอ่าโอ
จอมันใหญ่ไปค่ะพี่เขาบอกต้องไปเล่นที่บ้าน
เนาะ
เคอ่าเดี๋ยวก่อนครับ มีใคร
เล่นแบบไม่ได้ตั้งตัวเราเห็นใจพี่เขาจริงๆ
ครับผม
แกอยากให้คนอื่นมาเล่นบ้างอ่ะ
แต่จะต้อง อ่าโอเค
อ่า
โอเค
ได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ แบ่งแบ่งกันเล่นได้เนาะอ๋อได้
เออ
พี่เขาอนุญาตแล้ว อ่ะมีใครอยากเล่นไหมฮะ
น้องมันแก้วบอก
มีใครอยากเล่นไหมครับ
อยากเอานี่ค่ะ
อ่านี่นี่โอ้โหยกยกกันใหญ่เลยครับ
งั้นงั้นขอให้น้องมาลองเล่น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยก
บ้าง
ขออนุญาตให้น้องมันแก้วกลับมาบนเวที
เอาเอางี้เอางี้ น้องมันแก้วครับเลือกเลยครับผมใครอยากเล่นยกมือค้างไว้เลยครับ
นิดหนึ่ง
ได้ให้น้อง
อ่าใครอยากเล่นยกมือค้างไว้เลย
เพราะว่า
มันแก้วครับไปเลือกมาเลยครับผม
น้องมันแก้วอาจจะมองเห็นไม่ชัดถ้าเกิดว่ามองจากด้านข้าง
ใครอยากให้น้องมันแก้วเข้าไปหาก็ยกมือไว้ อ่า เดี๋ยวเราจะให้น้องมันแก้วเป็นคนคัดเลือกนะครับ
เดี๋ยวเขาจะเอามือลงก่อนแป๊บนึงนะเอามือลงก่อน เดี๋ยวให้น้องมันแก้วเลือกใหม่
อ่า ตอนนี้มีการ มีการเปลี่ยนมือแล้วนะครับ โอ้คนนี้คนนี้พริ้วมากพริ้วมาก
มาค่ะ อ่ะ
ตอนไอ้โอ้โห
น้องมันแก้วคะ
น่าเสียดายน่าเสียดาย
จิ้มเลยค่ะ อยากให้ใครมาเล่นคะ
มีไฟด้วยนะ มีเล่นฟงเล่นไฟ
เออพยายามใช้ไฟดึงดูดเต็มที่
อ้าวใครอยากเล่นยกมือไว้ครับมันแก้วเลือกเลยครับ
งั้นขอ ขอคนนิ้วรัวๆค่ะแกชอบคนนิ้วรัวๆนะคะ
นิ้วรัวๆด้วย
งั้น งั้นขอพี่ที่มีไฟแล้วกันค่ะ
อ๋อ
ชอบแบบมีลูกเล่น
โอ้มีลูกเล่นด้านนี้เลยค่ะ มาเลยค่ะ
พี่ครับไปเล่นเลยค่ะ
มาเลยครับ
ไปเล่นให้หนูดูหน่อย
มาหาผมเลยครับ
ประจำตำแหน่งเลยค่ะ
ขอ
ใคร
เชิญค่ะ
โหดๆนะคะ ไม่เอาไก่นะคะ
ที่ยกมือที่เป็นมือถือเปิดไฟเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เชิญค่ะ
ใครที่น้องมันแก้วเลือกไว้นะครับ เดินมาหาผมเลยนะครับทางนี้เลยครับ
พี่เลยค่ะใช่ค่ะ
น้องมันแก้วเลือกต่อเลยครับผม
ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะ พี่ที่ถือมือถือนั่นแหละค่ะ
มาเลยครับ
ด้านโน้นเลยค่ะ โอ้โหด้านนี้แทบจะบกใจเย็นใจเย็นให้พี่เขาไปก่อน
มาทางนี้เลยครับ น้องมันแก้วมีเลือกเพิ่มเลยไหมครับ
ภาพเขาสวยมากจริงๆนะพี่
จริงๆ อันนี้เริ่มเป็นจอขาวดำอ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้วเลื่อนกลับมาแล้ว โอ้โห
เอาละครับ มีใครอยากเล่นอีกไหมครับ
อุ๊ยนี่คุณแบบ มีใครอยากเล่นอีกไหมคะเราจะได้ให้
อ่ายกมือไว้ยกมือไว้มันแกวเล็งเลยครับ เล็งเลย
ขอเลือกพี่
คนนี้พริ้วมากนะครับ ต้องบอกว่าพริ้วมาก
อ่ะด้านหน้าคนนี้ค่
แต่ตอน
เล่นเล
ะ
นี้
ยค่ะ
เริ่มจะแย่แล้วนะครับ เหมือนจะจนมุมหรือเปล่าครับ โอ้โห เอามามีใครอยากเปลี่ยนมือครับ อ่านี่ครับผม
นี่ค่ะ
มีไปแล้วค่ะ
มาเลยฮะ
มีไปแล้วหนึ่งคน
แบ่งกันเล่นนะครับ อ่า มีการเปลี่ยนมือแล้วนะครับ นี่เป็นอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ ท่านที่สามนะครับผม
อ่ะท่านที่
ท่านที่สาม
ท่านที่สอง
อุ้ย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 
ท่านที่สองนะ
มีการบู๊ถึงตัวค่ะตอนนี้
โอ้โหใจเย็นๆใจเย็น
โอ้โหย
หืมจอดำกันเลยทีเดียวค่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้โอกาสอีกทีนึงครับ
อ่ะอีกสักหนึ่งที
ใจเย็นๆนะฮะ หลบบังเกอร์ดีๆครับผม
เพิ่งเปลี่ยนมือมาอาจจะยังไม่คล่องนิดนึง
ต้องบอกว่านาธาน Drake นะครับ ไม่ใช่เทอร์มินาเตอร์นะครับ ใจเย็นๆนะครับ อ่า มีการหลบเข้ากัน เอ้ยเอ้ยมาต่อย
เต็มเต็มหัวค่ะ
ต่อยครับ โอ้โห นี่มีการ
ค่ะ
tag team กับแซนนี่ด้วยนะครับ
อันนี้คือมีคนมาช่วยใช่ไหมคะ
สุดยอดมากๆใจเย็นครับใจเย็น
เริ่มตอนนี้เริ่มเป็นขาวดำอีกแล้วนะคะ รอก่อนรอก่อนให้แบบว่า อ่ากลับมาแล้วกลับมาปกติแล้ว
มันแก้วครับผมมันแก้วครับ เล็งเลยครับ มีใครอยากเล่นต่อไหมฮะอ้าว
เมื่อกี้เรียกไปแล้วค่ะ
เอานี่นี่นี่มีส่งมีส่งสัญญา
เพื่อน
I love you ด้วย
เมื่อกี้เรียกไปอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ
มัน
เจ๊คะ
ครับ
มีรออีกหนึ่งคนต่อแถวแล้ว
เอามีแล้วเหรอฮะ
มีแล้วค่ะ
อ๋อโอเค เอาอยู่ข้างหลังผมผมมองไม่เห็นขอโทษนะครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
ถ้าเป็นเราเล่นเราจะบอกใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่อย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ยโอ้ ยากใช่ไหมยากยากนะครับ
ใจเย็นก่อน
ยากนะฮะอ่ะโอกาสสุดท้ายนะครับ
โอ้
โอกาสสุดท้ายนะฮะใจเย็นๆครับผมตั้งสติดีๆนะครับ ใจร้อนไม่ได้จริงๆแต่ต้องบอกว่ายากพอสมควร เพราะว่าฉากนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นช่วงตอนที่โดนไล่ล่าจริงๆก็เลยยากมากเลย
ใช่แล้วนะคะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะนี่ยิงกราดอย่างเดียวเลยนะครับ
คือตอนแรกเราคิดว่าซุ่มเฉยๆอาจจะปลอดภัยนี่ไม่ปลอดภัยนะโดนเต็มเต็มๆหัวหลายๆ
ใช
หลบทางไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย
่ โหแต่แต่นี่มันมากันเยอะมาก คือผมไม่เข้าใจล่าคนคนเดียวมันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
คือจะบอกว่า
มีปีนค่ะมีปีนมีซุ่มดูก่อนแล้วก็ปีนหลังคา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดีแล้วหรือเปล่าครับผมขึ้นที่สูงผมว่าไม่ดีนะครับ
โอ้โหหัวชนสังกะสี
คือจะบอกว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหมีระเบิดตามหลัง
จะบอกว่าถ้าเผื่อว่าพี่เล่นเองนะมันแกวเรารู้สึกว่าจะไปทางไหนดีเนี่ย
สับสนใช่ไหมครับ
ไม่มีทางให้ไปเลย
เป็นหนูคานอย่างเดียวเลยค่ะ
โหมีการหลบคู่กันนะครับ เล็งดีๆนะครับ ว่ามีช่องทางไหนหรือเปล่าที่ปลอดภัยนะครับปีนอีกแล้วนะอ้าวโดนยิงขา
โอ
ปะโถ
้ย
อามาเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
ทำให้เห็นว่าขึ้นที่สูงอาจจะไม่ปลอดภัย
อ่า
มาคนที่สามค่ะ
ที่สามนะครับผมคนที่สามเอามีใครอยากต่อจากคนที่สามไหมฮะน้องมันแก้วครับเล็งเล็ง
อ่ะ เลือกคนที่สี่ไว้เลยค่ะน้องมันแก้วคะเวลายังมีอยู่
คนที่สี่ใช่ไหมคะ
ก่อนที่เราจะเขา
นี่นี่นี่
ยกมือให้เราเห็นหน่อยนะคะวันนี้มองไม่ค่อยเห็น
ดาวน์ด้วยกัน
นี่ผมอยากจะบอกว่ามีคนหนึ่งเขาชูเขาชูมือเขาชูมือ
พยายามทำให้เด่นๆไว้
I love you อยู่อ่ะมันแก้ว
อยู่ไหนคะ
เนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยเห็นป่ะเอออันนี้นี่นี่มา
ไปพี่เลือกให้หน่อยค่ะ
อ่าด้านนู้นเลย
มาเลยมามามาเลยมา
โอเค
มามามา
เลย มาเลยครับมานี่เลยครับผม
love you อยู่ทางโน้น
นี่เขา love you อยู่นานมากแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าเขาอยากเล่นหรือเขาอยากจะบอกมันแก้ว
มิ้วเป็นตะคริวหรือเปล่าคะเขาเลยไม่วาง
นิ้วเป็นตะคริวด้วย
นิ้วไป โอเค เอามาผู้กล้าคนที่สามนะครับผม โอ้ไอ้นี่คนนี้มีปาระเบิดด้วยนะครับโอ้โห
คือการ ต้องบอกว่าการที่จะยกมือแล้วมาเล่นเป็นผู้กล้าแบบนี้เนี่ย คือใจต้องแบบ
มาค่ะ
ต้องใจต้องมานะเพราะว่าเราจะตายโชว์คนอื่นเขาเลย
พร้อมต้องพร้อม
ใช่ค่ะ
นะ
แต่ระดับนี้แล้วคงเขาคงไม่เก่ง
ยากยากยากอยู่
ค่ะ
โอ้โหเนี่ย
นี่มีสังเกตว่าไอ้พวกทรายกระบะทรายพวกนี้มีการแบบทะลุแล้วมีทรายอ่อกมาด้วย
ใช
แล้วลักษณะการหลบเขาคือเป็นคนนะคะคือไม่ใช่
นะฮะ ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นกระโดดหลบกระโดดหลบ
โอ้ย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 
มีมีคนมามีหลบหลังเสาก่อนเร็ว
โอ้โหย
เอ อไอ้ยผมว่าคนนี้มีลุ้น คนนี้มีลุ้นใจเย็นๆใจเย็นๆคนนี้นี่มาไกลมาไกลที่สุดแล้วนะครับ
นี่บอกโอ้ยโอเคเลยนี่
ตอนนี้เฮ้ยมันต่อยต่อยกดสี่เหลี่ยมกดสี่เหลี่ยมเอออ่ะเอ้ย
โอ้โหยนี่โอ้โหย นี่เราได้เห็น
ไง
สุดยอด
ฉากที่
ล่ะ
สุดยอดสุดยอด
แบบว่า ระยะประชิด
ใจเย็นๆนะใจเย็น
การโจมตีการต่อสู้แบบระยะประชิดด้วย
ตรงนี้ผมว่าอาจจะต้องวิ่งเข้าไปหรือเปล่าครับใจเย็นอ่ะผมว่าต้องวิ่งเข้าไปนะครับ
พี่ชายนำไปก่อนแล้วค่ะ
กะดีๆฮะสตาร์ทฮะไปครับผม
แซม
ไป
วิ่งฮะวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยจัดเอ้
บอกมาแล้ว เนทมาแล้วแต่โอ้โหยโอ้โหย
ยหลบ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  หลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้โหย
โอ้ ยผมต้องบอกว่ามีการโดนกดดันจากผมเองนี่แหละ
สุดยอด
เก่งมาก ๆ เลยค่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้โอกาสอีกทีนึงอีกทีนึงนะฮะตอนนี้รู้ทางกันแล้วนะฮะรู้ทางเดินกันแล้วนะครับ
นะ เรารู้แล้วว่าจะต้องวิ่งไปให้ได้เร็วที่สุดนะ
ใช่ต้องไปยังไง
เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ที่เดิมเนี่ยกลายเป็นว่าศัตรูเขาจะยิ่ง
โดนรุมกว่าเดิม
เข้ามารุมมากกว่าเดิม แล้วจะไปไม่ได้นั่นเอง
ใช่ ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นต้องรีบ วิ่งไปให้เร็วที่สุดไปถึงจุดหมายให้เร็วที่สุดนั่นเอง
ใช่แล้วครับ กะดีๆนะครับ แบบ step แบบเมื่อกี้ครับผม perfect แล้วนะฮะ
โอ้โหย
คือสิ่งที่เกลสังเกตจากภาพที่ผ่านมาคือ texture ของผิวหนังเขาอะค่ะ มันมีรายละเอียด
มันมีความเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของตัวละครเองเรื่องของฉากเอง
ใช่ครับ ต้องบอกว่าสมกับที่เป็นเกมที่ภาพสวยเป็นสุดๆเลยของ PlayStation 4 เลย่
ใช
นะครับ นี่มีแท็กติกปาระเบิด
โอ้โหย
โอ้โห กระโดดได้สุดยอดมาก
ค่ะเหยียบด้วยอะ ข้ามศพด้วยนะคะ
เอาอันนี้เราต้องหลบไปทางขวาหรือเปล่าครับอ่าถูกใจเย็นฮะ
รถมา
หลบไปก่อนนะ หลังเสาหลังเสาเดิมครับผม มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วฮะเสาเดิมเสาที่รอคอยนะครับ อ่า ตรงนี้ตั้งสติดีๆนะครับ
เรา
ตั้งสติดีๆใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
เอาแล้วค่ะ
ทางปลอดโปร่งหรือเปล่าครับ ปลอดโปร่งแล้วนะฮะ ตั้งสติดีๆแล้ววิ่งเข้าไปหลบนะครับ อย่าลืมนะฮะ
เหมือนต้องกั้นใจแล้วฮึบไปเลยอะ
มาแล้วครับวิ่งครับผมวิ่งฮะเอ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง
โอ้ย เอาล่ะ
อ่าได้มุมแล้วอ่าได้มุมแล้วได้มุมแล้ว
โอ้ย เมื่อกี้บอกเข้าประตูเมื่อกี้ถ้าจะไม่ไม่ work
ใจเย็นหลบก่อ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 น หลบก่อนหลบก่อนเออสวยสวยสวยแบบนั้นแหละครับ
เปลี่ยนมุม
ผมว่าอันนี้มีลุ้นครับเมย์
กระสุนหมด คือเข้าประตูเมื่อสักครู่สักครู่นี้อาจจะไม่ work เปลี่ยนมุมบ้าง
ใช่ ใช่ อันนี้รู้รู้ทางแล้วนะฮะ
รู้ทางแล้ว
เอาละฮะเปลี่ยนปืนเอ้ยระเบิดใจเย็นหลบก่อน
โอ้ยใจเย็นโอ้โหย
ศัตรูปาโหดมาก
โหดมากอ่ะ
ปาโหดมากแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับ อ่าทางปลอดโปร่งหรือเปล่าครับ
เอาละค่ะ
มามา
ตอนนี้เข้าไปด้านในได้แล้วอ่ะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอุ้ยเอ๊ะมีอะไรมีอะไรสว่างสว่างอยู่ตรงนั้นเราจะต้องไปเก็บหรือเปล่า
ผมว่าต้องไม่ใช่ทางนั้นแล้วนะครับ เราต้องหาทางอื่นหรือเปล่าอ่านี่ผมไปครับ
อ๋อนี่ค่ะ
เอ้ย มาไกลแล้วฮะมาไกล ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะนี่โอ้โหเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากครับได้เล่นในโรงแล้วมีคนตบมือให้ด้วยอ่ะ
ยอดสุดยอด
เอาละฮะ ตรงนี้ยังไงต่อครับ
เอาละค่ะ จะยังไงต่อล่ะ
ใจเย็นๆมาอีกแล้วนะครับ ยังยังยังไม่หมด
โอ้ยโอ้โหย
ใจเย็นครับอื้อหือนี่โหดมากไม่ยิง
โหดมากอ่ะ
ไม่ยิงเลยนะปาระเบิดเอ้ยโดนล้อ
ปาระเบิดเลยอ่ะโอ้ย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 
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ไอ้เจ้าซัลลี่ซัลลี่วิ่งไปไหน
นี่
โอ้โห เน็ตคนเดียวก็ไหวนะฮะ
จะหมุนไปเยอะไปไหนคะเนี่ย
อ่าตามทางตามทาง
พี่เขาจบ พี่ เขาจบพละศึกษามาค่ะมันง่ายเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าว
โอ้ย
อ้าวอ้าว
โอ้โห
อ้าวโอ้โหน่าเสียดาย
มาตั้งไกล
คือ
อ่ะเดี๋ยวให้
ไม่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดลงนะเขาอยากให้รู้ว่า
ผมว่าพลาด
อยากแสดงให้เห็นว่าถ้ากระโดดลงไปแบบนั้นน่ะตายนะ
จะเป็นยังไง
อ๋อเขาสอน
เออ
โอ้นี่ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของพี่คนนี้เลยนะครับ มาต่อในจังหวะที่ดีมาก
ต่อจังหวะตรงนี้เลย
ใช่แล้วนะ
คือแสดงให้เห็นว่าให้ให้ดูว่าถ้ากระโดดไปเนี่ย ตายนะ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นขึ้นไปก่อน
โอ๊ยโอ๊ยอย่างน้อยก็ขึ้นไปตายอยู่ข้างบน
นี่ โอเคเดี๋ยวให้อีกทีให้อีกทีเมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่นมีใครปากล้วยอยู่นั้นไม่รู้นะครับเอามาใจเย็นใจเย็นตรงนี้ต้องหลบก่อนนะครับเอ้ยเอ้ยกระโดดไปฝั่งนู้นโดดฝั่งนู้นอ่าใจเย็นพักก่อนพักก่อน
โอเค อ่า
อาจจะพักนานไม่ได้หรือเปล่าครับอ่าโอเค
คือต้องบอกเลยนะว่าสำหรับพี่นะมันแกว
ไปทางขวาหรือเปล่าฮะรถรถรถนี่นี่รถรถเลย
การกระโดดในเกมมันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับพี่
นี่อายาโอ้โหหล่อ
กระโดดยาก
เฮ้ยลงรถแล้ว
เป็นไงล่ะ
อ้าวเข้าสู่ช่วงขับรถครับผม
เอาล่ะค่ะ ถ้าใครได้ดู trailer มาจะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่
ระทึกมากๆใช่
โหด มากๆ
คือเมย์ต้องบอกว่าเราเคยดูหนังแบบไล่ล่ามันก็จะมีแบบฉากไล่ล่าบนรถอะไรแบบนี้นะ
จริงๆ
นี่แบบนั้นเลยนะฮะ อาจจะเย็นเลือกเส้นทางอิสระนะครับผมจะซ้ายจะขวาอะไรเลือกเองได้
และตรงทาง
ไปได้หมดเลยใช่ไหมคะ
หมดนะ
ตรงทางอิสระเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าจะไป
เอ้ยใจเย็นนั้นประชาชนใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ GTA
อ่าโอ้ย
เดี๋ยวก่อน นี่ Uncharted ไม่ใช่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นก่อนเอาหลบหลบหลบ
GTA อ่าหักหลบหักหลบโอ้ยคนคนคน
โอ้ยคนคนคน
ผมละกลัวชนประชาชนมาก
และคือการ
อุ้ยทำไมมันจะล่าโหดอะไรขนาดนี้เนี่ย
การบังคับอิสระเนี่ยแหละค่ะทำให้ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอศัตรูตอนไหน
จะไปทางใช่ถูกต้อง คือมันสังเกตไหมฮะว่ามันมาดักเราทุกทางเลยนะ
ถูกต้อง
เราซ้ายมันก็ซ้ายเราขวามันก็ขวามันโหดมากอ่ะ
เดี๋ยวก็ปักกันแหมแล้วอีกแล้วอีกเนี้ยเออ
ใช่แล้ว เฮ้ยโอ้ยเหมือนจะพ้นไม่พ้นอีกแล้วอ่ะใจเย็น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 
โอ้โหมาอีกแล้วหลบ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 
ป้าป้าหลบก่อนนะ ป้ามายืนตื่นเต้นตอนนี้ไม่ดีนะครับเสียทางดีๆเอ้ยนี่ผมว่ามีลุ้นมีลุ้นอ่าอ่าอ่าเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นขวาครับผมว่าต้องขวานะฮะอันนี้เหมือนจะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นค่ะ
อ่านี่ถนนใหญ่ถนนเอ้ยหลบหลบหลบโหคือภาคนี้ฉากอลังการมากอ่ะ
จริงๆอ่ะ
คือภาคที่แล้วเนี่ยมันไม่เคยมีฉากแบบกว้างขนาดนี้เลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นภาคแรกเลย
นี่อย่างที่บอกว่าขับขับแบบอิสระเลยจริงๆ
ใช่แล้วอิสระจริงๆนะ นึกว่าเล่น GTA อยู่นะครับเนี่ย
คนนี้วิ่งหลบกันไม่ทันโอ้ยมาอีกแล้ว
โหย สวยมากสวยมาก
นี่ก็ตามตื้อจริง ๆ เลย
มันแบบทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ใจเย็นนะครับโว้โว้อ้าวอ้าวติดใจเย็นหลบหลบหลบ
โอ้ยรถรถรถใจเย็นก่อนทางตันทางตัน
come on come on come on แซลลี่นี่มันเล็กเอ้ยนี่มันย้อนกลับทางเดิมหรือเปล่าครับ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้เราต้องไปทางอื่นแล้วล่ะ
ผมว่าอาจจะไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ทางนี้ครับ นี่ wrong way ครับผมกลับรถกลับรถ
พี่บอกว่าช่วยเปิด เปิด GPS ให้พี่ด่วน
เอานี่กลับมาสี่แยก
ต้องไปทางไหน
อนุสาวรีย์อีกครั้งหนึ่งใจเย็นครับทางขวาครับทางกลับรถครับผมกลับรถก่อนครับไม่ไม่อันนี้ทะเลหรือเปล่าครับผมว่าไม่ใช่ทางนี้ใจเย็น
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เอาตรงไปก่อนตรงไปก่อนอ่าเลี้ยวซ้ายเออเอออย่าชนโอ้ ยเสียดาย
โอ้โห
เสียดายมาก เสียดายมากนะครับ
ย พี่บอกว่าบางทีก็ต้องเปิด GPS ให้พี่บ้าง เพราะว่าไปไม่ถูกจริง ๆ ว่าจะต้องไปทางไหนอะมาดูอีกรอบแล้วจะหาทางออกเจอไหม
เอามาให้อีกรอบให้อีกรอบ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเส้นทางนิดนึงอ่าโอเค ทางนี้แหละ through here นะครับ ถูกต้องถูกต้องเอ้ยลบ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 อ๋อ มันต้องลงหรือเปล่า หรือยังไง Come on get out of here โกยังไงฮะ ไปยังไงล่ะแซลลี่
มันยากตรงฟังมันไม่ออกนี่แหละค่ะ
แซลลี่ ไปยังไงฮะ
รถก็ไม่ยอมหลบให้ด้วยเอาแล้วไงทุกคนก็ลุ้นนะคะจะไปทางไหนต่อดี
ผมว่าทางนี้ไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ อาจจะวนวงเวียนผิด
เอาใช่ไหมฮะ อ๋อทาง
ต้องวนวงเวียนไปอีกอีกทางหนึ่ง
นี่นี่นี่เราต้องช่วยเหลือกันทุก สีฟ้า อ๋อ นั่นไงมีลูกศรแล้วลูกศร อ่าไปเลยฮะ
ไปเลยไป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 
นี่ครับพุ่งไปเลยครับผม
เนี่ยแหละค่ะ
ไอ้ยา
ลงมาเลยเอาล่ะ
เอาละ stage ถัดไปนะครับ
มาแล้ว
นี่จริงๆเมื่อกี้ผมทำให้เขาเขวเองนะ
เราเจอทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์แล้ว
นี่นี่ต้องบอกว่ามีผู้ช่วยนะครับ ตรงนี้มีการใบ้เส้นทางอยู่นะฮะ
โอ้โหย
อ่าเอาใจเย็นครับใจเย็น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 นั่นโคลนนั่นโคลน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขวาขวาขวานี่มีทางมีทาง
ไปทางลัดไปทางลัด
อ่า โอ้โหดิน
ออฟโรด
ดินสวยมากอ่ะ มันเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
คือต้องบอกว่าเหมือนจริงมาก
เหมือนจริงมากจริงเหมือนจริงมากๆเลยเอาละฮะเส้นทางขรุขระนิดนึงนะครับ เหมือนจะหนีพ้นแล้วหรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อไม่พ้น
ลงมาค่ะ
มันป้ายนะฮะใจเย็นนะหลบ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 ทางนี้หลบทางนี้เอ้ยโอ้โหเกือบเกือบใจเย็นๆนะครับใจเย็น
ยังจะตามมาอีกอ่ะโอ้ย บ้านเบิร์นเล้าโป่งเล้าเป็ดไปกันหมดแล้วค่ะวิ่งบนหลังคาด้วยค่ะ
ๆไปเลยครับ นี่ นี่ไม่ใช่ถนนแล้วนะ นี่หลังคาแล้วนะ
นี่คือความเจ๋งคือตรงนี้แหละ
ยอดจริงๆ
ใครจะคิดอะว่าในเกมเราสามารถเอารถไปวิ่งบนหลังคาได้
เราเป็ดยังไม่เหลือเลยนะคะ
เล้าโป่งเล้าเป็ดไปกันหมดเลย
เอาแล้วครับอ๋อนี่แซมนี่พี่ชายกำลังโดนไล่ล่าอยู่นะครับเนทต้องรีบไปช่วยนะครับผม โห
รู้แล้วว่าจะต้องไปนี่
สวยมากๆอ่ะ
ออฟโรดก็มีทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ก็มา
จริงๆต้องบอกว่าผมไม่เคยเห็นเกมไหนภาพสวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ
ใช่แล้ว
นี่เป็นเกมแรกจริงๆใจเย็นอันนั้นของแข็งชนไม่ได้
โอ้โอ้โอ้ รอดอุโมงค์นิดนึง
อ่า นี่นี่มามา
ก็ได้ไหมคะวันนี้ จะต้องรอดโชว์
นี่
ไม่ได้ตามตามเกมที่เขาแบบว่า trailer ที่เปิดมาเขารอดไง
ใช่ไหมคะ คือสงสัยนิดนึง อ๋อ
เราก็กลัวเอ๊ะเราจะผิดหรือเปล่า
ไม่แต่ อ้อมไปก็ได้มั้ง
นี่เมื่อกี้แซลลี่มีพูดนะฮะ sorry about chicken นะครับ ขอโทษที่ชนไก่ตายไปหลายตัวครับ ชาวนาแถวนี้ซวยกันนิดนึงนะครับ โอ้ย นี่คือกำลังไล่ล่าที่จะไปช่วยพี่ชายของเขานะครับ ก็คือแซมนั่นเองนะครับ เอายังไงต่อครับ ถนนเหมือนจะไม่มีแล้วหรือเปล่าครับ เนทครับ
ทำอะไรคะเนี่ย
เอาเอาเอาปิดกดกด L1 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 เอ้ย เกือบเอ้ย โอ้โหเป็น
ชนไม้ตายนั่นเอง
เป็น
เดี๋ยวก่อน
เป็นฉากจบที่สวยมาก
โห โคตรสมศักดิ์ศรีเลยค่ะ
เป็นฉากจบที่สวยมาก
เดี๋ยวนะคะ
เอ้ย ผมว่าดีอ่ะ ผมว่าดี คือจบแบบ คือใครอยากรู้ว่าถ้าไปต่อได้เป็นยังไงไปเล่นเอง เออ
เดี๋ยวแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อันนี้แบบแบบโละ
ลงน้ำอย่างนี้เลยเหรอ
แบบนี้ก็ได้ครับผมอ่ะ
เอาแบบนี้ก็ได้โอเค โอ้โห สุดยอดมากๆ อยากอยากถามความรู้สึกของผู้ที่ได้ทดลองเล่นจังเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นิดนึงคนสุดท้าย
ว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะ
คนสุดท้ายเมื่อกี้ เมื่อกี้เจ็บไหมครับ
เจ็บครับ
เจ็บ
เจ็บใจ
เจ็บใช่ไหมเจ็บใจเนาะใช่ปะเมื่อกี้ดังปักเลยนะฮะโหดมากนะฮะ
เจ็บใจ อยากอยากรู้ว่าอยากจะสัมภาษณ์แต่ละคนว่า พอได้มาเล่นหลังจากที่รอคอยกันแบบนี้แล้วเนี่ยสำหรับ Uncharted 4 เรารอกันมาโอ้โหยาวนานนะ มีการเลื่อนออกไปให้เราแอบอกหักบ้างนิดนึงอยากจะสัมภาษณ์สักแบบสักคนได้ไหมคะแบบว่าขอความรู้สึกจริงๆที่แบบว่าไม่ใช่แบบ
ใช่แล้ว เอาไงดีเอาไงดี
อ๋อเออแบบไม่ใช่แค่แบบเจ็บใจที่ตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย อยากจะรู้ว่าแต่ละท่านรู้สึกกันยังไงบ้าง
ครับ
แล้วได้มาสัมผัสเกมวันนี้หลังจากที่รอคอยแล้ว.